สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะคะ วันนี้มาทักทายกับกีตาร์นะคะ วันนี้ว่ามาหาเลาะเก็บผักไปนึ่งปลานะคะ <laughs> มาเก็บผักสะเดานะจ๊ะกะเดาค่ะ แดดนะคะ บรรยากาศตอนเช้า5 โมงเช้านะคะ แดดพอสมควรเลยค่ะพี่น้อง ที่นี่ร้อนนะจ๊ะ แต่ดีว่ามีลมทะเลดูดนิดๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะว่าสะเดามันจะขึ้นดีขนาดไหนนะคะ ถ้าปลูกที่นี่เนาะพี่น้อง มืดแน่จักหน่อยนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะคะ เราจะดูสะเดาเนาะ นี่นะคะ พี่น้อง กีตาร์ก็ไม่รู้เนาะว่ามัน ต้องกินตรงไหนมันบ้าง แต่ได้ยินคนแนะนำว่ามาว่าอันที่มันห่ามๆด้านข้างใบที่มัน เหมือน ไม่ใช่ว่าอ่อนมากก็กินได้นะคะ ที่นี่กีตาร์คิดว่าต้องกินหมดทุกอย่างนะคะ เพราะมันขึ้นยาก <laughs> ดอกองดอกอ่อน นี่วันนี้คิดอยากลวกใส่เอาไปลวกนะคะ ไว้กินกับปลากับลาบเนาะ คิดอยากนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไปดูกีตาร์จะเก็บบริเวณด้านล่างเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามัน สวยอยู่ด้านล่างเนาะด้านบนมันเอาไว้ให้บังลมนะคะ ที่นี่เป็น ที่ลมแรงนะคะ เราต้องปลูกสะเดาเยอะๆเนาะ ต้นไม้ประเภทบังลมนะคะ อันนั้นเป็นวิวเกาะอื่นนะคะ พี่น้อง เกาะอื่นนะคะ ด้านหลัง ก็คือมืดเถอะพี่น้องเอ้ย <laughs> ดวงอาทิตย์ แบบ แรงค่ะพี่น้องที่นี่เนาะ แรงมากแดด UV แบบ ไม่มีโอกาสได้ขาวนะคะ พี่น้องถ้าทำเดินตากแดดที่นี่บ่อยๆเนาะ เป็นเมืองคล้ายๆเมืองไทยนะคะ พี่น้องแบบ เหมือน อากาศใกล้ๆนะคะแล้วก็ทรัพยากรใกล้ๆกันเนาะขี่กระโป๊กระปอมกับหลายๆค่ะพี่น้องน้ำปลาน้ำดง ไม่มีแต่แย้เนาะว่าจะเอาแย้มาปล่อยอยู่แต่กลัวขึ้นเครื่องบินมาไม่ได้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะกีตาร์จะพยายามเก็บเนาะไปดูใกล้ๆนะคะ พี่น้อง นี่ <laughs> จะเข้ากินอันนี้ น่าจะกินอันนี้นะคะ เห็น น่าจะกินได้เนาะแต่ขมๆนะคะ พี่น้อง กินผักกินหญ้าฮะ เม็ดยาคักๆเลยนี่ แซ่บ ลิ้นชาเลยค่ะ พี่น้อง ขึ้นหัวเลย โอเค ลิ้นไม่สัมผัสรสแล้ว นะคะ มาเก็บผักกระเดานะคะ เป็น วันนี้ มีคนสั่งซื้อนะคะ แต่กีตาร์ยังไม่ขายเนาะกีตาร์จะเก็บแจกก่อน เพราะว่ามันไม่พอขายนะคะ พี่น้อง เราจะกินเองนะคะ ถ้ามันเหลือก็ให้เพื่อนไปเนาะ จะมาคิดแต่เรื่องขายอยู่นี่มันไม่ได้ขายนะคะ มันขึ้นน้อย เราไม่ได้ทำเป็น ธุรกิจขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าต้นไม้มันยังไม่ใหญ่เนาะ ไปถาจะเก็บขายอยู่หัน เก็บกินดีกว่าค่ะพี่น้องเลย เดี๋ยว นี่นะคะ สะเดาของเรา พอได้แล้วเนาะ อีกต้นหนึ่งข้างล่างนะคะกีตาร์ปลูก2ต้นเนาะ เก็บผักกระเดานะคะไปลวกกินกับ ป่นกับปลาเนาะป่นปลาไป กินกับกีตาร์จะนึ่งปลาว่าจะนึ่งปลาเนาะอันนี้ไปลวก กิน มีคนแนะนำว่าให้เอาไปย่างใบตองเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อถ่านนะคะถ่านแพงๆค่ะที่นี่ที่ยุโรปตัวนี้ถ่านแพงมากนะคะสงสัยไม่มีคนเผาขายบ่ กีตาร์จะเก็บไปแต่พอกินนะคะ เราไปเอา นี่นะคะพี่น้องสะเดาของเรานี่ พอได้อยู่นะคะพี่น้อง ดอกมันเนาะ คนกินเป็นนี่ก็จะออนซอนอยู่นะคะ เก็บไปมัดขาย <laughs> เอาไปมัดขายมีคนซื้อไหมเนี่ย ยังไม่พร้อมเนาะรอต้นใหญ่ก่อนกีตาร์เก็บไว้บังลมก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะนี่นะคะพี่น้องอันที่มันอยู่ต่ำๆเนาะ กีตาร์จะเอาใบออกเพราะว่า อันสูงเราจะใช้บังลมเวลาพายุมาก็หนักหนาเหมือนกันนะคะพี่น้องผักปลิวว่อนเลยนะคะ ต้นกล้วยลูกกล้วยปลิวหนีหมดนะคะพายุแรงจนหาลูกกล้วยไม่เจอนะคะพี่น้องขนาดกล้วยอยู่ในหวีเนาะ มันก็สุดยอดแล้วนะคะพี่น้องเราก็ต้องปลูกสะเดาเยอะๆเนาะนี่ <laughs> เป็นดอกนะ อันนี้สวยลากดินเลยค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เราจะเก็บนี่นะคะพี่น้องผักกีตาร์พยายามลงเรื่อยๆเนาะขี้เหล็กสะเดาอะไรเงี้ย เพราะว่ากีตาร์รู้ว่าคนไทยชอบเนาะ ก็ลงไว้นี่แหละค่ะพ่อเด อันนี้เราจะตัดยังไงวะดอกคือบานแท้ มีคนกินดอกนะคะพี่น้องแต่ไม่ ดอกมันทำไมไม่ขึ้นเป็นช่อก็ไม่รู้เพราะกีตาร์ไม่ได้รูดหรือเปล่า ดอกเขาจะขึ้นเป็นสยายออกเลยนะคะเนี่ย ขมๆเนาะบางคนก็ชอบนะคะพี่น้อง เก็บเอาดอกเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องอยู่ง่ายกินง่ายนะคะวิถีชีวิตเนาะ สะเดาเมียงนอกเป็นจังไดละบาน ปลูกได้หมดทุกอย่างนะคะ นี่นะคะพี่น้องกีตาร์จะ เก็บหมดหรือเปล่าเนาะเหลือไว้ให้คนอื่นด้วยนะมั้ง เก็บแต่ไปแต่พ่อกินก็ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าเราไม่อยากเก็บเล่นเนาะ คนอื่นจะกินก็มีเยอะนะคะแต่ กีตาร์ยังไม่ได้ปล่อย ให้คนเยอะขนาดนั้นนะคะ ส่วนมากให้แต่ลูกค้า VIP เนาะเพราะว่าเขา ช่วยเราเราก็ช่วยเขาเนาะเวลาเขาอยากกินอะไรเราก็สมนาคุณหน่อยนี่นะคะ เป็นยอดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะสะเดาเมืองนอกมันก็ได้อยู่นะคะ ถ้าเรารูดใบมันออกมันน่าจะขึ้นเป็นช่อเหมือนที่เมืองไทยเนาะ แต่กีตาร์ไม่เคยใส่ใจเพราะว่ากีตาร์ปลูกกันลม ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเก็บไว้กินเองเนาะมันหายากเนาะของดีหายากได้เลยครับพี่น้อง มานอกกับบอกอึดกินอึดอยากหรอกค่ะถ้ารู้จักปลูกเนาะ ที่นี่มันอากาศดีจ้ะ พ่ออะไรล่ะค่ะกีตาร์เก็บแค่นี้เด้อพี่น้องนี่ ไปดูเพื่อนก่อน เพราะว่ากีตาร์จะ เอาเหลือไปให้เพื่อนด้วยเนาะมีเพื่อนเขาขอเขา ถามมาอยู่ค่ะว่ามีสะเดาไหมนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาอยากกินเนาะ กีตาร์เอาแต่พอกินนะคะ จะเอาไปลวกนะคะ
กีตาร์จะทำการลวกสะเดาเนาะ ก่อนอื่นนะคะ <laughs> สะเดาที่เก็บมากีตาร์ <laughs> นี่นะคะเอาไปมัดเป็นพวงไว้นะคะผายกับฝ่ายเอาฝ้าย <laughs> มาจากพานบายสีนะคะพี่น้อง ลวกที่เขาบอกว่าลวกแล้วนอกน้ำเย็นเนาะอันนี้เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะอย่าตกใจนะคะนี่ ก้อนน้ำแข็ง กีตาร์จะลองเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ ลวกแบบ ดูวิธีมาเนาะ เขาบอกว่า ลวกจุ่มจังสิแล้วก็นอก เอานอกน้ำแข็งพุ่นวะ นอกน้ำเย็น เอาพ่วงค่อยขาด เอายางก่อนนะจ๊ะนอกน้ำเย็นพุ่นวะแล้วก็เอาลงลวกอีก ให้มันสดเนาะ เดี๋ยวลองหน่ามันก็เขียวอยู่นะคะพี่น้อง เอาใหม่เอาอีกจักรอบมวนนะคะไม่เป็นหยังดอก รอบที่สองเนาะ กีตาร์อยากให้น้ำขมมันออกอ้าวพี่น้องเอ้ยถอดออกหมดเลยบานที่นี่ เอาใหม่นอกใหม่นะคะ นอกน้ำเย็นใหม่เนาะ อย่างบุบานทำไมตกแบบนั้น นี่ นอกน้ำเย็นอีกนะคะ นี่นะคะพี่น้องมันก็เขียวอยู่นะคะนี่ นี่แหละสาเหตุที่เขาเอาหนังยางมัดคงจะเป็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง มันหลุด มันจะไม่ใช่หนังยางเนาะ มัดไว้นะคะนี่ เขาบอกว่าเอาแช่เนาะ น้ำเย็นจัด นี่นะคะ ก็เขียวงามอยู่ด้วยนี่ นี่นะคะ นี่มาเสียกินนะคะพี่น้องมันจะเป็นยังไงบ้างนี่ อันนี้เป็นดอกนะคะ เขาบอกว่า น้ำแข็ง เอาออกก่อนน้ำแข็งนะคะนี่ กีตาร์เอาออกก่อนนะคะให้มันรู้เรื่องนี่กีตาร์ ไปศึกษาวิธีมานะคะ
จุ่มจังสีนะคะ ร้อนๆค่ะพี่น้องแล้วก็เอานอกน้ำเย็น จุ่มน้ำเย็น มีหลายคนแนะนำหลายเมนูมา <laughs> ให้กีตาร์ทำเยอะแยะค่ะ เกี่ยวกับสะเดากีตาร์ ก็พยายามจะทำนะคะ เพราะว่าอยากเป็นค่ะ เราอยากเป็นงานเนาะจะได้ทำกินเองได้ เพราะว่าผักเรามันเยอะเนาะพี่น้อง นี่นะคะ อุ้ยพี่น้องมันก็เขียวจริงๆนะคะ นี่เขียวๆนะคะ ที่เขาแนะนำมามันก็ใช้ได้อยู่เด้อนี่กีตาร์จะเอาไว้ลวกกินเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ พี่น้องเออ ก็เหม็น <laughs> เหม็นใหม่คน <laughs> มือ เอาสองรอบนะคะใหม่มือเจ้าของนะคะ พี่น้อง โอเค จุ่ม กีตาร์จะเอาเก็บไว้กินกับป่นเนาะพี่น้องเผื่อได้นอกไว้ในช่องฟิตเยอะๆ กินกับป่นเอาไปลวกขายกับพ่อจ๋าอุ้ยร้อนโอเคค่ะนี่ซ้ำนี่ก่อนนะคะร้อนมือเลยค่ะกีตาร์กำลังฝึกทำอาหารนะคะให้มันกินได้นะคะพี่น้องไม่ใช่ว่าให้มันกินได้ให้มันหน้าตาดูดีแต่อาหารกินได้อยู่นะคะนี่โอเคค่ะเดี๋ยวกีตาร์จะตำน้ำจิ้มเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะจ๊ะนี่สะเดาลวกๆของเรานี่สะเดาไทยในสเปนเนาะ มันก็ได้กินอยู่นะคะปีนี้โอเคค่ะ